ครับกราบสวัสดีลูกค้าร้าน C C Create ทุกท่านนะครับ วันนี้นำอีกหนึ่งผลงานก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นป้ายพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะและอีกป้ายก็จะเป็นป้ายบรรพชนนะครับ หรือป้ายบรรพบุรุษนะครับ หรือป้ายสิ่งจู้ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียก ซึ่งผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นป้ายบรรพชนแบบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผลงานของทางร้าน C C Create ที่ออกแบบขึ้นมาเองนะครับชิ้นงานนะครับ วันนี้นำมาให้ดูก็คือเป็นผลงานการทำสีแบบสองสี ก็คือเป็นสีแดงนะครับ เป็นแดงทองกับสีดำทองนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับนะฮะสำหรับป้ายชิ้นนี้นะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของฐานอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับสำหรับความสูง ยี่สิบเก้า เซนติเมตรเนี่ยก็ตกอักษรมงคลนะครับคำว่าเฮงนะครับ ฐานกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยก็ตกอักษรคำว่าร่ำรวยนะครับ บริเวณฐานก็จะแกะลวดลายมังกรสวยงามนะครับ จริงๆก็จะสามารถทำได้ทั้งอักษรไทยอักษรจีนนะครับ แต่วันนี้นำมาให้ชมนะครับสีนะครับ ก็คือสามารถผลิตเป็นงานลายไม้นะครับ เขียนลายทองก็ได้นะครับ ก็คือโชว์ลายไม้สัก อันนี้ก็จะเป็นสีแดงทองนะครับ หรือสีดำทองก็นำอีกหนึ่งผลงานมาให้ชมกันสำหรับป้ายบรรพชนรุ่นที่หนึ่งนะครับ หรือแบบที่หนึ่งนะครับ ในแบบนี้ของร้าน C C Create นะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ผลิตจากไม้สักทองนะครับ ก็สามารถสั่งผลิตทำสีนะครับ หรือใส่อักษรได้ตามต้องการนะครับ เป็นอักษรแกะสลักแบบนูนนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับนะฮะถ้าสนใจยังไงก็สอบถามที่ร้าน C C Create ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ